การกระตุ้นพัฒนาการเด็กเราสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ จากสิ่งแวดล้อมกิจกรรมต่างๆที่ได้ทำได้เรียนรู้
เก็บของวิเศษจากเมืองสายรุ้งใช่ไหม
และฝึกการคิดวิเคราะห์นะคะ
ไปกัน
อย่างวันนี้ แหม่มจะไปกับน้องอินอินใช่ไหมคะ ก็ถามว่าเราจะเอาตะกร้าไปเก็บของหนูจะเลือกอันไหนดี เขาก็ไปหารถเข็นมาเพื่อที่จะเอาไปเป็นตะกร้านะคะ
เราเจอของวิเศษแล้ว
เลือกเองคิดเอง
นี่คือมะกรูด
พอไปเจอต้นไม้ต่างๆนะคะสรรพคุณ
เราจะใช้
เราสามารถสอนเขาได้
ใบก็ได้ใช้ลูกก็ได้
ฝึก
อ่ะเก็บลูกไปได้เลยลูกเล็กโอ้
การใช้งานกล้ามเนื้อนะคะเมื่อเจอปัญหาต้องแก้ยังไง
มีมด ให้เดี๋ยวยายเก็บ
กล้ามเนื้อมือในการดึงจับนะคะ
นี่ไง
และ texture ของตางๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
ดม่ดูสิ หอมไหมคะ
การดึงแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกัน
อืม อัน
อุปสรรคปัญหาที่เจอจะแก้ปัญหายังไง
อันนี้มีมดไม่เอาเนาะ ว่าใช่แล้ว หนูดึงได้เลยค่ะ
เด็กๆได้เรียนรู้จากสถานการณ์จริง
มันคืออะไรนะ
แถมได้ความรู้ของพืชชนิดนั้นๆ
มันคือต้นอะไรรู้ยัง
มะกรูดเอาไปทำอะไร
ต้นมะกรูด
มะกรูดมีกลิ่นหอมได้ทั้งเซนซอรี่นะคะการฝึกเรื่องกลิ่น
อ่ามะกรูด โอเค เก็บลูกไหนอีก
เรื่อง
พอยัง
สัมผัส
เอาลูก
ตาดูหูฟังนะคะ แล้วก็การเดินการทรงตัวอย่างเจอปัญหาดึงไม่ได้แบบนี้ จะต้องทำยังไงนะคะ
หมุน
หมุนนะคะ มีการหมุนเกิดขึ้น ในรูปแบบของแต่ละอย่าง
มีมดไม่เก็บไหน หนูจะเอาอีกไหมคะ
การดึงการทำก็ไม่เหมือนกัน เอ๊ะ แล้วเราจะเอาใบมันเนี่ย
หนามหรือเปล่า
หนูจะต้องทำยังไงเหรอคะต้องระวังอะไรบ้าง
เราต้องดูนะว่ามีหนามไหม ลองดูซิจะเก็บใบยังไง
ถึงจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เจออยู่ทุกวัน
อ่ะลองดูซิจะทำยังไงถึงจะเก็บใบได้
แต่ถ้าเราไม่ได้บอก
ได้
เราไม่ได้แนะนำ น้องก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยค่ะ
เอาเอาแบบให้มันได้ใบแบบนี้สวยๆแบบ
การเดินไปในสวน ในพื้นที่ไม่เหมือนกัน
เห็นไหม
น้องก็ได้ฝึกการทรงตัว
น้องลองทำเอง
แม้แต่เดินบันได
น้องทำเองเลยค่ะ
เดินถือของ
นี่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 ใบสวยๆอยู่นี่
การเดิน
เห็นไหม
ในแต่ละจุดแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน
เอาใบสวยๆเอา
การทรงตัว การควบคุมกล้ามเนื้อส่วนต่างๆก็ไม่เหมือนกัน
ลองดูสิ
ในการที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ
ว้าย ยังไม่ได้ใบสวย
เราก็ได้พูดคุยกัน
ต้องทำแบบนี้ดูยายสอน ยายสอนเนี่ย
ทำให้ มีความสัมพันธ์ที่ดี
ดึงแบบนี้
มีความผูกพันกันมากขึ้น
นี่ อ่ะตาหนูหนูเอาหนูเอา
มีความเข้าใจกันมากขึ้น
ถอยหลังดึงถอยหลัง
รักและไว้ใจกันมากขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ลูก
ในการพูดคุยเรายังเติม
นี่
สีสันเรื่องราวต่างๆนะคะ
ไปข้างหลังแบบนี้นะดูยายทำให้ดู
อย่างน้องอินอินชอบเมืองสายรุ้งชอบสีรุ้งนะคะ
ได้เยอะแล้วนะ ไปกัน เราไปทำน้ำวิเศษกันดีกว่า
ครูแหม่มก็ เสริมนิทาน เราจะไปเก็บของวิเศษที่เมืองสายรุ้งกันนะคะ การเดินขึ้นบันได การล้าง การทำความสะอาด ขั้นตอนต่างๆ ทำได้หมดเลย แล้วเนี่ยเราจะนำมาทำน้ำต้มสมุนไพรค่ะ
โอ้ยต้นไม้วิเศษจากเมืองสายรุ้ง
เพื่อทำให้น้องอาบนะคะ
ที่อินอินไปเก็บมา
อาบให้
ดมหอมไหม
บำรุงผิว ใช่ไหมคะ ช่วยให้การหายใจโล่งสะดวกขึ้น
มะกรูดค่ะ
และแถมเราก็จะใส่หัวหอม หอมแดง อ่ะ มะกรูดต้องเอาเม็ดออกนะคะ เม็ดอาจจะมีสารบางอย่างที่จะทำให้ผมร่วงได้ ต้องเอาเม็ดออกนะคะ แหม่มก็ใส่ใบลงไปด้วย แล้วก็ใส่ขมิ้นชันกับหัวหอมลงไปด้วยนะคะ บำรุงผิว ลดการระคายเคือง ลดการอักเสบของผิวนะคะ ช่วยทำให้หายใจดีขึ้นด้วยนะคะ ด้วยหัวหอมและผิวมะกรูด
หนึ่งสองสาม
การที่เราใช้เวลาร่วมกันทุกอย่างเป็นการฝึกทักษะหมดเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
อย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ของเล่นต่างๆนะคะ วางไว้ให้ที่ตะกร้าสินค้าซ้ายมือด้านล่างแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ